สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม Japan Channel เลยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมในรายการของเก่าเหลาใหม่นะครับ จะมา เหลาเป็นทางด้านของชุดของเล่น Happy Meal นะครับผม ทางด้านของ Happy Meal Pokemon 2018 นะครับ ก็ในทางด้านของชุดนี้ก็จะมีเป็นโปเกมอนทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมทำหายไปตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Golduck นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นภาพ 8 ตัวมาตรงนี้นะครับ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในแต่ละตัวว่า detail เป็นยังไง และแต่ละตัวสามารถที่จะ ทำอะไรได้บ้าง ขยับส่วนไหนได้อะไรยังไงไปดูกันครับ ตัวแรกนะครับ เป็นทางด้านของพิคาชูเลย นี่ เป็นทางด้านของพิคาชู ใครๆก็ต้องรู้จักอยู่แล้วสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะครับ เป็น ตัวเริ่มต้นของซาโตชินะ นี่ นะครับสำหรับ พิคาชู ของ Happy Meal นะครับ สำหรับพิคาชูตัวนี้ก็สามารถที่จะกดตรงทางด้านของหางมันได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะทำอะไรได้ ลองกดดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือพอกดตรงบริเวณหางตรงสีน้ำตาลนะครับ หูก็จะกระดิกแบบนี้เลย นี่นะครับ ก็ถือว่า น่ารักเลยทีเดียวนะ นี่ครับ นี่นะสำหรับพิคาชูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็เล่นได้ประมาณนี้ ตัวที่2นะครับ เป็นทางด้านของเซนิกาเมะเลย นี่นะครับ เป็นเซนิกาเมะ นะ เรามาดู detail กัน นี่นะครับ ก็ เซนิกาเมะเป็นเต่านะครับ ก็จะตอนนี้ทำท่าทางเป็น ด้านของแบมือกางมือออกนะครับ นี่ สำหรับเซนิกาเมะตัวนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือ ต้องเอาไปจุ่มน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นตรงทางด้านของปากไหมครับ นี่จะมีรูตรงปากนะ เป็นเอาไว้สำหรับฉีดน้ำออกไปนะครับ ก็คือวิธีการเล่นของมันก็ไปจุ่มน้ำแล้วก็ มันจะมีทางด้านของตรงนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะ มันจะมีตรงเป็นปุ่มกดอยู่นะครับ เป็นที่แบบกดน้ำออกมาแบบนี้นะครับ น้ำก็จะออกทางปาก แต่ต้องไปจุ่มน้ำก่อน นี่แหละครับ คือวิธีการเล่นของเซนิกาเมะนะ นะครับ ไปต่อตัวที่3เลยนะครับ เป็นทางด้านของโรคอนนะครับผม นี่โรคอนนะ นะครับ นี่เลย เป็นจิ้งจอกเก้าหางของเรา นะครับผม detail รายละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนวิธีการเล่นของตัวนี้นะครับ ก็จะ ขยับหางนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นหางนะ แล้วเราก็ขยับฟึบฟึบฟึบหัวมันก็จะกระดุกกระดิกนะครับ นี่ด้านหน้า ก็จะกระดุกกระดิกแบบนี้เลยนะครับ นี่ถือว่า น่ารักนะครับ นี่จบไปในส่วนของโรคอนนะครับ เราไปกันต่อตัวที่ 4 กันเลยนะครับ เป็นด้านของคอยคิงนะครับผม นี่ คอยคิงนะ คือคอยคิงในดั้งเดิมของมันนะครับ จะเป็นตัวสีแดงนะ แต่ว่าทางด้านของ McDonald's ชุด Happy Meal เขาทำมาเป็น สีเหลืองแบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับ วิธีการเล่นก็จะ นี่นะครับ มันจะมีเหมือนเป็นตัวล้อนะ ด้านล่างแบบนี้ นะครับ ให้ตั้งแนบกับพื้นแล้วก็ ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ทางด้านของหางมันจะกระดุกกระดิกตามนะครับ แบบนี้เลย นี่ นะครับ ก็ หางก็จะมีความกระดุกกระดิกแบบนี้ เวลาที่เรา เลื่อนแนบกับพื้นนะครับ แบบนี้เลยนะสำหรับคอยคิงนะครับ ต่อไปตัวที่ 5 นะครับ เป็นทางด้านของ อาชาโมนะครับ นี่เลย เป็นทางด้านของ อาชาโมหรือลูกเจี๊ยบของเรา เรามาดู detail กันก่อนนะครับ นี่นะครับ detail ก็วิธีการเล่นนะครับ ก็จะตั้งราบกับพื้นไว้แบบนี้นะ แล้วก็ ขยับแบบนี้นะครับ นี่มันจะกระดิกหัวได้แบบนี้นะครับ ส่ายหัวได้เลย ก็จะประมาณนี้สำหรับอาชาโมนะครับ ต่อในตัวที่ 6 นะครับ เป็นทางด้านของวานิโนโกะนะ นี่เลยนะครับ เป็นทางด้านของจระเข้ของเรา นะครับ นี่ detail นะครับ เป็นจระเข้วานิโนโกะเป็นร่างแรกนะครับผม แล้ววิธีการเล่นนะครับ ง่ายๆเลยนะ จะมีทางด้านของด้านหลังนี้อยู่นะครับ เป็น คูขาขึ้นมานะครับ แหลมๆนะ ทางด้านหลังก็กดไปเลยนะครับ นี่ก็จะงับปากแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็ ลองเอานิ้วไปแหย่ได้นะ แล้วก็ เอางับไม่ติดนะ นี่นะครับ ก็ถือว่า เอาไปกดเล่นหนุกๆนะครับ มาถึงตัวท้ายนะครับ ตัวที่ 7 นะครับ เป็นทางด้านของเนียสนะ นี่เป็น ทางด้านของสมาชิกในแก๊งร็อกเก็ตนะครับผม นี่เลย เป็นโปเกมอนที่ พูดภาษาคนได้นะครับ อย่างคล่องแคล่วเลยชำนาญนะ นี่นะครับ วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ เห็นหางมันใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะ ขยับได้ 360 องศานะ แล้วก็สามารถที่จะงอได้นะครับ นี่ งอขดบิดได้เลยนะ นี่นะครับ นี่นะ ก็มีแค่นี้นะครับ ปรับได้ว่าจะไว้ตรงไหน แล้วก็ตั้งยืนปกติเลยนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับชุด Happy Meal Pokemon 2018 นะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้าง หรือชอบวิธีการเล่นของตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับผมนี่ชอบเป็นทางด้านของ เป็นเซนิกาเมะนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะ พ่นน้ำออกมาได้นะครับ ถ้าเอาไปใส่น้ำนะครับ นะก็ เป็นของที่ผลิตออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็ไม่ทันแล้ว แต่ผมก็แค่มา นำมารีวิวนำมาเหลาใหม่ให้คุณผู้ชมได้ดูได้รับชมกันเผื่อใครที่ไม่ทันนะครับ เอามารีรันฉายใหม่นะครับผม และสำหรับคลิปหน้าในรายการของเก่าเหลาใหม่จะมาเหลาเป็นทางด้านของของเล่นอะไรของสะสมอะไรก็ฝากเพื่อนๆรับชมและติดตามคอนเทนต์ต่อๆไปของช่อง Japan Channel ด้วยนะครับ จะมาเป็นในทางด้านของคลิป short และคลิป YouTube ให้ท่านผู้ชมได้เลือกรับชมกันแบบนี้ต่อๆไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่อง Japan Channel ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ